เขาถูกขายฝัน ถูกขายความคาดหวังว่าจะสำเร็จในระยะเวลาอันสั้น เข้าใจผิดว่าสมัครเข้ามาแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย อินดีมเราจะเป็นบริษัทที่ชอบคุยอะไรแบบตรงไปตรงมา เราไม่ได้เป็นโฆษณาชวนเชื่อว่าเข้ามาแล้วสมัครปุ๊บจะรวยทันที เครือข่ายมันก็เป็นอาชีพหนึ่งมันเป็นธุรกิจหนึ่งที่จะต้องทำงาน
คืออินดีมถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนที่อยากจะขายของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี เจ้าของ โอ ท็อป มีช่องทางกระจายสินค้า และนี่คือสิ่งที่อินดีมแตกต่างจากที่อื่น คนที่เคยได้รับรายได้จากอินดีมเนี่ยเกิน ยี่สิบ ล้านบาทมี หนึ่ง คน เกิน สิบ ล้านไปมีอีกหนึ่งคน เกินล้านไปมีประมาณสัก ห้าสิบ คน แสนเนี่ยมีประมาณร้อยคน หลักพันมีเป็นหมื่นๆคน
ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นธุรกิจได้รับการยอมรับว่าเป็นอาชีพที่ดีมากๆในต่างประเทศ คนไทยหลายๆคนนำเอาโมเดลของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไปปรับเพื่อหาผลประโยชน์เข้ากับตัวเอง หลอกลวงชักจูงอะไรต่างๆนานาสต็อกสินค้าเสียเงินต่างๆนานาถูกหลอกให้เอาสินค้าไปไว้ที่บ้านเยอะๆถูกหลอกให้ไปฟังแผนฟังโมเดลธุรกิจเสียเพื่อนอะไรต่างๆนานา
อืม
ในธุรกิจเครือข่ายทั่วไป การที่จะทำรายได้จะต้องซื้อสินค้าของบริษัทนั้นๆ แต่ทีนี้เนี่ยเรามีแพลตฟอร์มอันนึงครับที่เป็น Affiliate ปกติแล้วเนี่ยเราซื้อสินค้าอะไรอยู่ เราซื้อชิ้นเดิมที่เดิม แต่เปลี่ยนช่องทางการซื้อนิดนึง จะมีเว็บไซต์ตัวหนึ่งครับ ชื่อพันล้าน ดอท คอม ที่รวบรวมเอาช็อปออนไลน์ต่างๆ เราเป็น gateway ที่จะไปให้สมาชิกของเราเนี่ยสามารถไปช้อปปิ้งผ่านออนไลน์ได้ ซื้อของอย่างเดิมหมูเห็ดเป็ดไก่ก็มีผักก็มีมันสามารถไปได้ไกลกว่านั้นก็คือว่าในอินดีมเนี่ยเราซื้อเราได้ เราไปรวบรวมคนที่ซื้อของพวกนี้อยู่แล้ว เขาซื้อเราก็ได้ส่วนต่างของค่าการตลาดกลับไปด้วย คนซื้อก็ได้ด้วย
อืม
คืออินดีมถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนที่อยากจะขายของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี เจ้าของ โอ ท็อป อยากให้ธุรกิจเนี่ยมีช่องทางกระจายสินค้า และนี่คือสิ่งที่อินดีมแตกต่างจากที่อื่น
ถามจริงๆเคยมีคนสำเร็จจริงๆไหม
อินดีมเราจะเป็นบริษัทที่ชอบคุยอะไรแบบตรงไปตรงมา เราไม่ได้เป็นโฆษณาชวนเชื่อว่าเข้ามาแล้วสมัครปุ๊บจะรวยทันที เครือข่ายมันก็เป็นอาชีพหนึ่งมันเป็นธุรกิจหนึ่งที่จะต้องทำงาน อินดีมก็จะมีคำหนึ่งขึ้นมาคือ all lifestyle แต่ละคนถนัดแบบไหนทำแบบนั้น คนนี้ถนัดแบบนี้เราเอาโค้ชคนนี้ไปสอน
อืม
เพื่อให้เขาใช้วิธีการที่เขาถนัดออกไปทำรายได้ จากการที่เขาเป็น all lifestyle ของเขาเอง
เราสามารถที่จะขายของก็ได้ หรือไม่ขายของก็ได้ หรือหาเครือข่ายก็ได้ มีคนที่เคยได้รับรายได้จากอินดีมเนี่ยเกิน ยี่สิบ ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยมี หนึ่ง คน เกิน สิบ ล้านไปมีอีกหนึ่งคน เกินล้านไปมีประมาณสัก ห้าสิบ คน แสนเนี่ยมีประมาณร้อยคน หลักพันมีเป็นหมื่นๆคน
ตามมุมมองของผมนะฮะทำไม่สำเร็จมันก็แค่ยังไม่สำเร็จ เพราะว่าจริงๆแล้วในการทำธุรกิจส่วนตัวหรือจะ success จากอาชีพใดๆก็ตาม มันจะต้องใช้เวลา สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี บางคนเป็น สิบ ปีเพิ่งจะสำเร็จในอาชีพที่ตัวเองทำแต่ธุรกิจเครือข่ายพอเข้ามาแล้วเขาถูกขายฝัน
อืม
ถูกขายความคาดหวังว่าจะสำเร็จในระยะเวลาอันสั้น เราต้องเข้าใจธุรกิจเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็ต้องสร้างรายได้ มันก็ต้องออกไปทำงาน อินดีมจะบอกว่าขอ สามถึงห้า ปีแล้วแต่ความขยันของแต่ละคน แต่คุณจะต้องใส่เวลากับมันใส่ความตั้งใจต้องฝึกต่างๆนานาหมด
อืม
คนเป็นหมอเรียนตั้งเป็น สิบ ปี แต่อินดีมกะว่าจะเรียนแค่ สาม เดือนแล้วสำเร็จมีรายได้มากกว่าหมอมันก็เป็นไปไม่ได้
สมาชิกของเราก็คือแนะนำกันในดิจิตอลแพลตฟอร์มซึ่งก็บอกตรงๆอยู่แล้วว่านี่คือธุรกิจอินดีมคุณอยากดูก็ดูถ้าคุณสนใจก็ติดต่อมาเราต้องพูดกันชัดๆตรงๆไม่ได้มาบอกว่ามีธุรกิจจะมาคุยด้วยแล้วก็ให้เขาออกจากบ้านมาขายฝันหลอกให้เขาเสียเวลาไม่พูดกันตรงๆ
อืม เอาของผมมาขายกับอินดีมเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้เลยครับ ก็ตอนนี้เราเปิดแพลตฟอร์มอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นเว็บไซต์ชื่อถูกดีเป็นภาษาอังกฤษที่เหมือนกับเป็นช้อปปิ้งออนไลน์ เว็บไซต์ตัวนี้เราจะรวบรวมสินค้า อาจจะเป็นร้านอาหาร อาจจะเป็นสินค้า
อืม
โอท็อป หรือเป็นสินค้าต่างๆของคนไทย เพราะว่าเรามองว่าสินค้าของคนไทยดีเยอะแยะมากมาย เรามีลูกค้ารองรับอยู่แล้วประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าคน
เป็นตรงกลางระหว่างคนที่อยากมีธุรกิจคนที่อยากขายของคนที่อยากมีรายได้เพิ่มคนที่เป็น โอท็อป คนที่เป็น เอส เอ็ม อี พร้อมจะอยู่เคียงคู่กับแบรนด์ของคนไทยไปเรื่อยๆอันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจที่จะทำไว้นะครับ
พอเจอคำว่าธุรกิจเครือข่ายเราอาจจะไม่ชอบ แต่เมื่อเข้ามาศึกษาเข้ามาดูแล้วผลลัพธ์มันอาจจะใช่ เราอาจจะชอบผลลัพธ์ของมัน วันนี้ตัวเราอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวงานประจำหรือทำอาชีพต่างๆนานา เราอาจจะไม่ชอบอาชีพนั้น แต่เราชอบผลลัพธ์เพราะเราได้รับเงินเดือน เราได้รับกำไร มันมีบริษัทที่ดี แล้วมันก็มีบริษัทที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาลองแค่ศึกษา ถ้าผลลัพธ์ใช่ก็เข้ามาศึกษา ยังไม่ต้องลองก็ได้แค่นั้นเอง